สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเอ่อในเชิงลึกหน่อยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องราวชีวิต แล้วก็เส้นทางธรรมของครูบาอินทระ วัดสันปายางหลวงที่ลำพูนนะครับ ท่านเป็นพระนักพัฒนาที่คนรู้จักเยอะนะ แต่จริง ๆ ชีวิตท่านมีอะไรมากกว่านั้นเยอะเลย
ใช่ค่ะ คือเรื่องราวนี่มีหลายมิติมาก ตั้งแต่ท่านบวชเณรตอนเด็กๆเลยนะคะ แล้วก็มีเรื่องการตัดสินใจสำคัญสำคัญในชีวิตท่าน ประสบการณ์ทางจิตวิญญาณ เอ่อ แล้วก็ความเชื่อมโยงกับครูบาอาจารย์องค์อื่น ๆ ด้วยค่ะ
อืม ครับ
รวมไปถึงเรื่องความเชื่อต่างๆ ที่แบบสะท้อนหลักธรรมเรื่องกรรม การสร้างบุญบารมีอะไรแบบนี้ น่าสนใจจริง ๆ ค่ะ
ครับผม งั้นเรามาเริ่มกันที่ช่วงแรก ๆ เลย บวชเณรอายุ สิบสาม ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อายุ สิบสาม
แล้วก็เจอความยากลำบากไม่น้อยเลย โดยเฉพาะตอนที่เอ่อครูบาอาจารย์ท่านมรณภาพไป
ค่ะ ตอนนั้นท่านก็เลยต้องมารับหน้าที่เจ้าอาวาสดูแลวัด ซึ่งตอนนั้นก็ค่อนข้างทรุดโทรมมากนะคะ
ถึงกับเคยคิดอยากจะสึกเลยเหรอครับ
ค่ะ มีความคิดแบบนั้นแวบเข้ามาเหมือนกัน จุดนั้นถือเป็นทางแยกสำคัญเลย แต่สิ่งที่น่าทึ่งคือท่านไม่ได้ท้อนะ กลับเอาพื้นฐานครอบครัวที่เป็นเช่ามาใช้
อ๋อครับครับ
ค่ะ ท่านก็ลงมือออกแบบเอง คุมงานสร้างเอง พัฒนาวัดจากที่เก่าๆนะคะ จนสวยงามอย่างที่เราเห็นทุกวันนี้
สุดยอดเลย
ท่านเคยพูดประมาณว่า ถ้าสึกไปวันนั้นก็คงไม่มีวัดสันป่ายางหลวงสวยๆแบบนี้แล้ว
แสดงว่าศรัทธาเนี่ยมันไม่ได้อยู่แค่การนั่งสมาธิสวดมนต์เนาะแต่คือการเอาความสามารถที่เรามีมาสร้างประโยชน์ให้ส่วนรวมจริง
ใช่เลยค่ะ แล้วก็มีอีกช่วงที่ท่านตัดสินใจครั้งใหญ่มากๆ คือเอ่อหนีออกจากวัดไปธุดงค์เลยค่ะ
ๆ หนีเลยเหรอครับ ไม่ใช่แค่ขออนุญาตไป
ประมาณนั้นเลยค่ะ คือท่านอยากไปฝึกจิตแบบจริง ๆ จังๆ ไปซักฟอกจิตท่านว่างั้นนะ ถึงขั้นแบบยอมตายในป่าเลย
โห ใจเด็ดเดี่ยวมาก การเข้าป่าลึกนี่ไม่ใช่เรื่องง่าย ๆ เลยนะครับ ไปถึงแม่เสรียงแม่ฮ่องสอน ข้ามไปพม่า เจอทั้งสัตว์ ทั้งเรื่องลี้ลับ
ค่ะ แล้วก็มีการไปพิจารณาความตายในป่าช้าด้วยนะคะ เรียกว่าเข้มข้นสุดๆ
ท้าทายท่านได้อะไรกลับมาครับจากการธุดงค์ครั้งนั้น
ท่านบอกว่าท่านค้นพบความสุข ความสงบ ที่แท้จริงจากการปฏิบัติกรรมฐาน การทำสมาธิภาวนานี่แหละค่ะ ท่านรู้สึกว่านี่คือสิ่งที่เลิศล้ำประเสริฐสุดในชีวิตเลย มันเปลี่ยนมุมมองท่านไปเลยค่ะ
อืม จากการฝึกตนเองในป่า มาถึงเรื่องความเชื่อความศรัทธาบ้าง อย่างเรื่องหลวงพ่อโอภาสีนี่ก็น่าสนใจ มีที่มายังไงนะครับ
อ๋อเริ่มจากท่านไปเจอรูปหล่อที่แตกนะคะ ถูกทิ้งไว้ใต้ต้นลำไยในวัดนั่นแหละ
ครับ
พอท่านจะเข้าไปยกขึ้นมาก็รู้สึกเหมือนเอ่อไฟฟ้าช็อตเลยค่ะ
ฮะ จริงเหรอครับ
ค่ะ แล้วก็มีเรื่องแปลกๆตามมาอีก อย่างรูปหล่อองค์นั้นอยู่ๆก็หายไปเฉยเลย
อ้าวหายไปไหน
ไม่ทราบเลยค่ะ แล้วก็มีรูปถ่ายหลวงพ่อโอภาสีที่หน้าท่านสว่างเป็นพิเศษกว่าปกติ และที่คนพูดถึงกันเยอะคือ มีคนเห็นท่านปรากฏกายบนฟ้า ตอนนั้นฝนกำลังจะตกหนัก แล้วมีเรื่องทะเลาะกันในงานวัด พอเห็นท่านเรื่องก็สงบลง
โหฟังแล้วก็ นะเป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆครับ
ใช่ค่ะ ทีนี้มาถึงความสัมพันธ์กับอาจารย์ไพศาลแสนชัยบ้าง ตอนแรกๆ ครูบาท่านก็ไม่ได้เชื่อทันทีนะคะ ก็มีความสงสัยอยู่เหมือนกัน
แล้วอะไรทำให้ท่านเปลี่ยนใจหรือว่าเชื่อมั่นในตัวอาจารย์ไพศาลล่ะครับ
มีหลายเรื่องเลยค่ะ อย่างเช่น อาจารย์ไพศาลทายนิสัยท่านได้แม่นมาก
อืม
หรือที่น่าทึ่งคือสามารถสื่อสารกับวิญญาณพ่อตาของครูบาที่เสียไปแล้ว เพื่อมาบอกไม่ให้ครูบาท่านสึกนะคะ
โห เรื่องแบบนี้ก็มีด้วย
ค่ะ แล้วยังรู้เรื่องเก่าๆที่ไม่น่ามีใครรู้ อย่างชื่อเดิมของพระเถระชั้นผู้ใหญ่ที่ชื่อเจ้าคุณลึก อาจารย์ไพศาลก็รู้ได้
ที่พีคสุดๆ น่าจะเป็นเรื่องทำนายวันเสียชีวิตของคุณยศวดีใช่ไหมครับ ล่วงหน้าตั้ง สี่สิบ ปี
ใช่ค่ะ แต่ท่านก็บอกว่าชะตาเปลี่ยนได้ด้วยบุญนะ ซึ่งสุดท้ายคุณยศวดีก็รอดมาได้จริง ๆ เพราะทำบุญเยอะ
นี่ก็ตอกย้ำเรื่องกรรม เรื่องบุญบารมี ว่าการทำความดีมันเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างได้จริง ๆ นะครับ
ถูกต้องค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีความเชื่อมโยงกับครูบาอาจารย์องค์สำคัญอื่น ๆ อีกนะคะ
อย่างหลวงพ่อเกษมเขมโกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เชื่อว่าท่านมาสอนกรรมฐานให้ครูบาอินทระในนิมิตนะคะ บอกสั้นๆ แต่ลึกซึ้งว่า ยิ่งคิดไม่เป็น ยิ่งเย็นสบาย
อืม แล้วก็ครูบาเจ้าศรีวิชัยนักบุญแห่งล้านนาองค์นี้ด้วย
ค่ะ มีความผูกพันกันทางสายกรรมฐาน แล้วครูบาท่านก็ได้รับเกศาของครูบาเจ้ามาด้วย ผ่านทางอาจารย์ไพศาลนี่แหละค่ะ อาจารย์ไพศาลเคยบอกว่า เป็นเพราะในอดีตชาติครูบาอินทระเคยเป็นหนึ่งในพระอรหันต์ห้าร้อยรูปที่ติดตามพระนางจามเทวีมาพร้อมๆ กับหลวงพ่อเกษมแล้วก็ครูบาเจ้าศรีวิชัยด้วยค่ะ
โอ้โห เชื่อมโยงกันไปอีกนะครับเนี่ย
เป็นเรื่องความผูกพันทางจิตวิญญาณที่สืบเนื่องกันมาค่ะ
ครับ อีกเรื่องที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยคือเรื่องพระเขี้ยวแก้ว อันนี้ที่มาที่ไปเป็นยังไงครับ
ตามข้อมูลที่ได้มานะคะ คือลูกศิษย์ท่านไปเจอในถ้ำชื่อถ้ำจำหมาฟ้าที่ลำพูน
ครับ ในถ้ำเลย
ใช่ค่ะ แล้วอาจารย์ไพศาลก็ระบุผ่านนิมิตว่านี่คือพระเขี้ยวแก้วของพระพุทธเจ้าองค์ก่อน คือพระพุทธเจ้ากัสสปะ ตามตำนานก็เชื่อว่า พระธาตุนี้มาถึงล้านนาตั้งแต่สมัยพระสุมนเถระนานมาแล้ว แล้วเทวดาก็เก็บรักษาไว้ จนมาถึงยุคนี้ครูบาท่านถึงได้รับมาดูแลค่ะ
นอกจากองค์นี้แล้ว ท่านก็ยังได้รับพระธาตุอื่น ๆ อีกเยอะเลย ทั้งที่เชื่อว่าเสด็จมาเอง หรือมีคนเอามาถวาย
ค่ะ ก็เป็นส่วนหนึ่งของความเชื่อความศรัทธาในเรื่องวัตถุมงคลสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ
ครับผม
สรุปแล้วเนี่ยเรื่องราวทั้งหมดจากแหล่งข้อมูลนี้ทำให้เราเห็นภาพชีวิตครูบาอินทระที่เอ่อเต็มไปด้วยพลังศรัทธาจริง ๆ นะคะ ทั้งการอุทิศตนเพื่อศาสนาเพื่อส่วนรวม แล้วก็มีแง่มุมเรื่องความเชื่อเหนือธรรมชาติด้วย ซึ่งทั้งหมดมันก็เชื่อมโยงกับหลักธรรมเรื่องกรรม การสร้างบุญ การปฏิบัติภาวนา
ครับ เรื่องราวทั้งหมดนี้ก็น่าสนใจ แล้วก็ชวนให้เราคิดต่อเหมือนกันนะครับ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างโลกที่เรามองเห็น กับโลกทิพย์หรือพลังของจิต พลังของความศรัทธา การกระทำของเราเนี่ยมันส่งผลต่อชีวิตได้จริงไหม แล้วการสร้างบุญทำความดีต่างๆ มันจะสามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งที่บางคนเชื่อว่าเป็นชะตาที่ถูกกำหนดไว้แล้ว ได้จริงหรือเปล่า ก็น่าจะเป็นคำถามที่เอ่อฝากให้ไปลองคิดกันต่อดูนะครับ